สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เพิ่งกลับถึงบ้านนะคะ เพิ่งกลับถึงบ้าน รู้ไหมคะว่าแวะอะไรนะคะ แวะตลาดนะคะ ทุกคน ไปได้กุ้ง ได้องุ่น ได้มะม่วง ได้ผักชีต้นหอม มะนาว อันนี้อันนี้เป็นผักสลัดนะคะ ที่ชอบนะคะ ทุกคนไปได้อะไรเรามา <laughs> ทั้งถุงเนี่ยมีแต่มาม่า แล้วก็ไปได้อันนี้ด้วย ทุกคนเห็นไหมทุกมีทุกอย่างเลยนะคะ เอามานะคะ อันนี้มันจะเป็นผัดอะไรนะ ผัดพริกขิงแกงป่านะคะ คือได้มาหมดเลยวันนี้ แล้วก็ อะไรนะอันเนี้ยเขาเขาเรียกอะไรนะอ่าผงทำแหนม ทุกอย่างคือซื้อมานะคะ ซื้อมาแบบว่า แล้วก็อันนี้จะทำกล้วยแขกนะคะ นี่ก็ซื้อมา มันเป็นผงที่เขาทำทำสำเร็จน่ะนะ ประมาณนี้ก็ซื้อมาทดลองนะคะ จะทำกับข้าวนะคะ จะทำกับข้าว ไม่ไม่ตะกะเลยนะทุกคน ทุกคนไม่ตะกะเลยนะ <laughs> อย่าว่าเด้อ เป็นคนที่ชอบซื้อ นี่ก็พะแนงนะคะ ซื้อพะแนง อันนี้ซื้อซื้อมาเผื่อให้ลูกสาวนะ เผื่อมาเผื่อให้น้องอันปัน จะให้น้องอันปันทำกับข้าวอือฮึอันนี้ก็จะเป็นอ่าเครื่องแกงผัดอะไรนะ เครื่องแกงผัดพริกขิงนะคะ ซื้อมาเกือบหมดแล้วก็มีเครื่องต้มยำ เครื่องต้มยำนะคะ ที่ขาดไม่ได้ก็คือรสดีนะคะ อันนี้ที่ที่ซื้อมาก็กะว่าจะจะเดี๋ยวลูกสาวก็กลับมาอาทิตย์หน้าอาทิตย์หน้าน้องอันปันว่าจะลงมานะคะ ก็เลยอ่าไปซื้อมาเผื่อลูกสาวด้วย อันนี้แกงพะแนงนะคะ เดี๋ยวจะทำให้ทุกคนได้รับชมนะคะอือฮึนี่ทุกคนนี่ต้องทำต้องทำนี่ต้องต้องต้องซื้อหมูมาบดแล้วก็ทำเขาเรียกอะไรนะ ผงหมักแหนมเนืองเนียงอะไรนะเนี่ยซื้อมาหมดเลยนะคะทุกคนอือฮึอันนี้ก็เป็นเครื่องเครื่องอะไรนะ เครื่องพริกแกงป่านะคะ เพราะจะไม่จะไม่ทิ่มเครื่องนะคะ จะไม่ทิ่มเครื่องเลยนะคะ ก็กะว่าจะทำเอา แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็คืออะไรนะคะเขาเรียกอะไรนะอายิโนโมโตะนะคะ วันนี้เก็บเข้าเก็บเข้าตู้นะคะแล้วได้อะไรมาบ้าง นี่คือผลงานวันนี้นะโทษนะคะโทษเป็นคนที่เป็นคนที่จ่ายจ่ายอะไรมือนักหนัก คือเห็นอะไรแล้วหยิบใส่หยิบใส่เลยนะคะ ทุกคน เนี่ยเอาทุกคนดูนะคะ นี่วันนี้ได้มานะคะ ปวดหัวปุ๊บเลย เพราะว่าอากาศเย็นมากเลยนะคะ มีมีเครื่องต้มยำมีทุกอย่างนะคะ แล้วก็อะไรนะ แล้วก็ได้น้ำเขาเรียกอะไรนะตรงเนี้ยเขาเรียกอะไร อ่าน้ำตาลอะไรอ่ะ เนี่ย brown sugar เนี่ยน้ำตาลก็ซื้อมาเผื่อจะทำขนมหวานนะคะ ลองดูนะคะ ลองดูนะคะ อ่า แล้วได้อะไรอีก อือฮึก็มีใช่อันนี้ซอสผัดพริกเผาก็ได้มานะคะ ทุกคน วันนี้คือยอมรับนะคะว่า ไปจ่ายตลาดวันนี้แบบที่ร้านจีนนะคะ ก็บอกแล้วว่า จะแวะไปฝนก็ตกทั้งวันนะคะ วันนี้ก็ได้เต็มที่ แต่ที่อันนี้อันนี้ยังไม่เท่าไหร่นะคะ ก็ซื้ออะไรนะคะ ขนมจีนก็ซื้อมานะคะ ว่าจะทำขนมจีนนะคะ ทุกคนดูนะคะ คือที่ซื้อมาคือเราไม่ต้องมานั่งทำเครื่องไงคะใช่ไหมคะก็นี่คืออ่างานของวันนี้ที่ไปจ่ายตลาดมานะคะ แต่ที่ขาดไม่ได้ก็คือว่าทุกคนเนี่ยถุงหนึ่งเต็มๆเลย นี่คือถุงหนึ่งเต็มๆเลยนะคะ นี่คือมาม่าที่ได้มานะคะ โอเค ที่ได้มา แล้วก็ผลไม้ ที่ขาดไม่ได้ก็ไปแวะตลาดอีกที่หนึ่งนะคะ ได้ซื้อกุ้งมาเพราะเดี๋ยวจะทำต้มยำหรือว่าผัดประมาณนี้นะคะ นี่คืองานวันนี้นะคะ ก็ประมาณนี้ รู้สึกว่าปวดหัวนิดนึง เพราะว่าอากาศมันเย็น เย็นมากเลยนะคะ เพิ่งกลับมาถึงนะคะ เพิ่งกลับมาถึงเกือบเกือบทุ่มครึ่งนะคะ แต่ไม่เป็นไรนะคะ เราได้บะอะไรนะบะหมี่วันนี้เราจะทานอันเนี้ยทำอันนี้ทานนะคะ ก็ทุกอย่างได้หมดนะคะ ทุกคนคอยคอยดูนะคะว่าอ่าได้เครื่องมาทุกอย่างแล้วนะคะ เดี๋ยวก็จะทำนะคะ ไม่ใช่ซื้อมาเก็บนะคะ ก็จะทดลองทำดูนะคะว่าพอได้ไหมประมาณเนี้ย อือก็ประมาณนี้นะคะ ได้มาวันเนี้ย นี่ เอ้า เราได้ขนมจีนมาด้วยนี่ แต่ไม่เห็นมีขนมจีนเลยอะทุกคนก็ซื้อขนมจีนมาด้วยนะ ไอ้ที่ทำขนมจีนน้ำยาน่ะมันไปไหนอะเออ นี่ค่ะ ก็ผลงานก็ประมาณนี้นะคะทุกคน มาม่าก็ได้แล้วอ่าเครื่องครัวก็ได้แล้วนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ อยู่คนเดียวซื้อมาแบบนี้ก็ตุนนะคะ ตุนเพื่อฝนตกอะไรประมาณนี้ แต่วันนี้รู้ๆแล้วว่าต้องทำมาม่าโอเคนะคะ เดี๋ยวเก็บของเข้าตู้ก่อน เก็บของเข้าลิ้นชักให้เรียบร้อยก่อนนะคะ โอเคนะคะเดี๋ยวจะได้ล้างผลไม้ล้างองุ่นนะคะองุ่นดำไร้เม็ดนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นไลฟ์สดจะนั่งทานองุ่นโอเคนะคะ เริ่มเริ่มเสียงหายอีกแล้ว ตากอากาศนะ โอเคนะคะ